สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการตั้งค่ากระดาษนะครับ ให้กับตัว HP LaserJet นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์หก เอ็น นะครับ สำหรับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของเทรกระดาษหรือ ตัวถาดกระดาษอยู่นะครับ เมื่อเราใส่กระดาษเข้าไปแล้วปรากฏว่า ท่านสั่งปริ้น เมื่อสั่งปริ้นแล้วจะต้องมากดที่หน้าเครื่องทุกครั้งนะครับ ว่า จะต้องกดปุ่มโอเคเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องนั้นยอมรับในการปริ้นนะครับ จริงๆแล้วมีวิธีการตั้งค่านะครับ นะฮะ ดังต่อไปนี้นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นเลื่อนนะครับ นะ มาในส่วนของ อ่า System นะครับ Setup นะครับ เลือก Paper Setup นะครับ นะเลือกนะครับในส่วนนี้นะครับ Default เนี่ยนะครับก็คือ กระดาษเริ่มแรกนะครับ ถ้าท่านใช้ เอ สาม อยู่ประจำนะฮะก็ควรจะเลือกมาเป็น Default เอ สาม นะครับ แต่ถ้าท่านเป็นใช้ เอ สี่ อยู่นะครับ นะก็ควรเลือก ให้มันมันเป็น เอ สี่ นะครับเพื่อที่จะต้องเพื่อที่จะไม่ต้อง มากดตรงหน้าเครื่องนะครับ มีอีกนะครับ อ่า default นะครับ type นะครับชนิดส่วนใหญ่จะเป็น Plain อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นบางกรณีที่ท่าน ใช้กระดาษที่มีความหนา นะครับหรือบางลงนะครับ เหล่านี้นะครับอย่างเช่น หกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ กรัมนะฮะ แต่ถ้าท่านไม่เลือกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Plain อยู่แล้ว นะย้อนกลับนะครับอ่ะ tray หนึ่งนะครับ tray หนึ่งคือถาดอะไรถาด tray หนึ่งถาดป้อนมือนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับชนิดของกระดาษเนี่ยก็คือเป็น any type อยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็คือ เท เทสองนะครับเทสอง นะฮะ กดเข้าไปดูสักนิดนึงครับ paper type เป็น อ่าเป็น plain นะครับโอเค อ่า paper size เป็น เอ สาม อ่ะ ผมใส่เป็น เอ สี่ นะครับ เพราะนั้นผมเลื่อนใหม่ ผมปรับใหม่ อ่ะ ไซส์นะครับเลื่อนใหม่ เป็น เอ สี่ นะครับเลือกเป็น เอ สี่ นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ย้อนกลับ เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือการตั้ง กระดาษนะครับเพื่อให้ถูกต้องกับ กระดาษที่ใส่เข้าไป ทำให้เวลาปริ้นนั้นไม่จำเป็นจะต้องมากดตรงบริเวณหน้าเครื่อง คือกดปุ่มโอเคทุกครั้งเมื่อมีการสั่งปริ้น นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสวัสดีครับ